อ่ะ ครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเย็บผ้าวนนะครับหลังจากที่เราได้เตรียมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเริ่มต้น เริ่มเก็บตั้งแต่ ริมของขอบผ้าก่อนนะเพื่อป้องกันไม่ให้ ไส้ข้างในมันแตกออกมานะครับ ก็ ตรงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ระวังมือนะครับ จักรตัวนี้เป็นจักรที่ได้การปรับปรุงมาสำหรับผ้าวนโดยเฉพาะเลย จะต้องไปแก้ตีนผีแก้แป้นใหม่นะครับ อ่า แผ่นที่สองก็จะเริ่ม โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแผ่น อ่า เรียบร้อย ตรวจสอบคุณภาพ เย็บเสร็จ อ่ะ ก็จะเป็นออกมารูปแบบประมาณนี้ อ่ะ ถัดไปปุ๊บ ก็จะเอาสิ่งที่เรา เรียงผ้าเตรียมไว้ กลับมาอีก มาเริ่มทำใหม่ อ่ะ ตอนที่จะเข้า จักรเย็บเนี่ยก็ต้องดูลายของผ้าด้วย โอเค ตัวนี้สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะทำยากหน่อยนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์จะได้คล่องๆหน่อย สำคัญสุดคือระวังมือ มือกับเข็มนี่แหละ จุดที่อันตรายที่สุด ตอนนี้ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดมัดหมดตั้งนี้อ่ะ สำคัญสุดก็คือการเตรียมเตรียมผ้าแต่ที่แรกถ้าเตรียมมาสวยก็จะทำง่ายเย็บง่าย ไม่ต้องมาแก้ ถ้าเรียงไม่สวยไส้แตกก็ต้องมาแก้ใหม่ก็เสียเวลา โอเคครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ หมดสิ่งที่เตรียมมาเนาะ โอเคครับ